อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ แอดก็ว่าอยู่นะคะ พูดอยู่คนเดียว ทำไมมันไม่ขึ้นไอ้นี่นะคะ ลืมกดวิดีโอนะคะ โอ้ย โชคดีนะนี่เบิ่ง เอามาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกัน วันนี้มาขอโชคขอลาภนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ ทุกคนนะคะ วันหยังเหรอ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 7 นะคะ 7/11 นะคะ ทับ 68 นะคะ เอามาดูกันนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ มาลุ้นกัน งวดก่อนนี้เจ้าที่เจ้าทางก็ไปลอยกระทงนะคะ ทุกคนนะ เจ้าที่เจ้าทางมาแก้มือค่ะ เจ้าที่นะคะ เจ้าที่ไปลอยกระทงนะคะ ไม่ว่างนะคะ เจ้าที่บอกว่างวดก่อนนี่ไปลอยกระทงค่ะ อ้าว งวดนี้เจ้าที่กลับมาแล้วนะคะ เจ้าที่จะมาแก้มือคืนนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย แอดสิเล่าฝันให้ฟังเลย แอดฝันนะคะ ทุกคนนะคะ แอดฝันเนาะ ฝันว่านะคะ ฝันว่ามีคนเอาพระมาให้ เอามาให้หรือเอามาประมูล แอดก็ไม่รู้นะคะ แอดก็จำได้คร่าวๆ รู้แต่ว่าเป็นพระว่าซั่น พระวันเสาร์ เขาบอกว่าพระวันเสาร์นะคะ องค์ ห่วย จักนิ้วดอก แอดก็บ่ฮู้เด้อค่ะ แอดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพระเท่าไหร่นะคะ เป็นพระวันเสาร์ว่าซั่นเขาว่าเนาะ เป็นพระวันเสาร์ พระนาคปกบ่คะ พระนาคปกนี่พระวันเสาร์หรือเปล่านะคะ แอดก็จำไม่ได้นะคะ เห็นแต่เขาว่าพระนาคปก พระวันเสาร์แม่นอยู่ เออ นั่นแหละค่ะ พระวันเสาร์ค่ะ เขาเอามาให้นะคะ ราคาได้งวดนี่เขาบอกได้ว่าเป็นอันประมูลหรืออีหยัง 618 เพิ่นว่า เขาบอกว่า 618 ว่าซั่นค่ะทุกคนนะคะ แอดก็เลย เอ๊ะ แอดก็เอานะคะ แอดก็รับเอานะคะ เอาว่าซั่น เหมือนเป็นการประมูลนะคะ ประมูลแข่งกันนะคะ แต่ว่ามีราคาเดียวนะคะ ประมูลยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามีราคาเดียว เขาเอามาให้นะคะ เอามาให้แอดนะคะ แอดก็รับเอาด้วยพระนะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูป พระพุทธรูปนะเขาเรียกเนาะ พระพุทธรูปนี่แหละค่ะ เป็นองค์ เอาฝนตกแล้ว เอาฝนตกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ก็น่าจะพายุเข้าหรือเปล่านะคะ ทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ในฝันนั่นแอดก็รับเอานะคะ องค์เท่าใดเนาะ กับอุ้มได้นะ ไม่ได้องค์ใหญ่เท่าไหร่นะคะ น่าจะประมาณ เดี๋ยวแอดเบิ่งพระพุทธรูปนี่ นี่นะ น่าจะประมาณองค์นี้นะคะ องค์ โอ้ย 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 เดี๋ยว นี่น่าจะประมาณองค์นี้นะคะทุกคน นี่องค์ดำๆ นี่อยู่ แอดก็ไม่รู้พระอะไรนะคะ นี่น่าจะประมาณองค์นี้แหละค่ะทุกคน นี่นะคะ องค์นี้อุ้มๆ ได้นะคะทุกคนนะคะ ไม่ได้องค์ใหญ่นะคะ บ่แม่นองค์ใหญ่มหึมาเด้ องค์ประมาณนี้แหละค่ะ เขาเรียกกี่นิ้วแอดก็ไม่รู้นะคะ 618 เพิ่นว่าจังซี้เนาะ เพิ่นก็บอกค่ะ 618 อันนี้จำได้แบบแม่นยำเลยนะคะ จำได้แค่นี้ แต่ว่ารายละเอียดอะจำไม่ค่อยได้นะคะ <laughs> ข้อยจำเอาแต่ตัวเลขนี่แหละค่ะ 618 เพิ่นว่าเนาะ โอ้โห แอดก็อุ้มเอาพระมาเลยค่ะ อุ้มเอาพระมาเลยนะคะทุกคนนะคะ โอ้ย แอดอุ้มพระฟึบโลดค่ะทุกคน โอ้ เอา 3 ค่ะทุกคนนะคะ 3 ค่ะ มาแล้วนะคะ 3 ค่ะ 3 ตัวแรกนะคะ งวดก่อนนี้เจ้าที่นะคะ งวดก่อนนี้เจ้าที่ให้ 3 เอ้ย 738 หรืออะไรสักอย่างนะคะ ไม่มานะคะ มาดูงวดนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหน เจ้าที่ไปนู่นค่ะ เจ้าที่ไป โอ้ย เจ้าที่ไปหยังก็ ไปลอยกระทงค่ะ เจ้าที่ไปลอยกระทงกับผู้สาว <laughs> กับผู้สาวกับผู้บ่าว อ๋อ วันลอยกระทงอะ เจ้าที่เจ้าทางเลขบ่มาจักโตเลยค่ะ 738 นะคะ โอ้ย เจ้าที่บอกว่าข้าแต่ไปลอยกระทงอยู่ค่ะ ติดลอยกระทงนะคะ ติดภารกิจนะคะ คนเรียกเยอะนะคะ <laughs> เจ้าที่ว่า เอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ มาลุ้นกันนะคะ 3 นะคะ โห 37 นะคะ เอา 37 กับ 32 นะคะ 32 นี่เลขรถเด้ ถ้า 3 มาก็ 32 อันนี้แล้วแอดมัก อันถ้า 3 แอดมัก 32 ค่ะ แต่ว่าธูปนะคะ ไม่รู้จะให้ตัวไหนนะคะ 32 37 เอามีในอันนั้นพอดีเลย จะมาไหมนะคะทุกคน งวดนี้จะเป็นตัวไหนมานะคะ 3 ก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เอาออกได้ทุกตัวนะคะ มาได้ทุกตัว เอ้า อันนั้นแอดไปไหนเนาะ ผู้ใดเอาแนวฟองน้ำแอดไปบัด ฟองน้ำเอามาคีบขี้จิ้งจก เอามาคีบขี้จิ้งจกในห้องพระนะคะ โอ้ย หลายหลายค่ะทุกคน ขี้เกียจนี่ไหม ขี้เกียจนั่น หลายค่ะ ต้องทำความสะอาดตลอดเลย ปัดกวาด เฮากวาดไปนี่ ย่างไปมื้อแลงกลับมาเห็นอีกคือเก่าค่ะ โอ้ ผู้ใดเล่มบักใหญ่ ผู้ใดสิสวด <laughs> สมุดสวดมนต์ สมุดสวดมนต์ สมุดสวดมนต์นะคะ เล่มเบ้อเร่อเลยนะคะ โอ้ย เอา ผู้ใดเอาฟองน้ำข้อยไปใส่วะ ทำอยู่คนเดียวนะคะทุกคนเนาะ ฟองน้ำแอดหาย เฮ้ย ห่วย บ่แม่น 2 อีหลีบ่นี่เฮ้ย ว้าย อย่าว่า 32 นี่จัดหนักจัดเต็มบ่ค่ะ เอากะติดไว้เลย โอ้ ถ้า 32 นี่จัดอยู่เด้ แอดมัก เลขรถพอดีนะคะทุกคน ถ้า 32 แม่นเลข 2 อยู่บ่ค่ะ จะใช่บ่ ใช่เลข 2 บ่ค่ะ เอา เจ้าที่คือสิ 2 สิมาอีกแล้วบ่ค่ะทุกคน จะมี 5 แอดไหมนี่ โอ้ย สิมาหยังกระดักกระดอกกระเดี้ยแท้ เอาละ มื้อนี้ต้องมาละค่ะ เอาไปฮานอยก่อนนะคะ เจ้าที่ชอบไปฮานอยนะคะ ทุกคนนะคะ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกว่าติ เอาลองเบิ่ง โอ้ย ถ้า 32 นี่จัดหนักจัดเต็มโลดเลยนี่ค่ะ เอาเลขรถพอดีเนี่ย กะลาก็ฝันเห็นพระ แอดก็อุ้มเอาพระนำเนาะ พระพุทธรูปนี่แหละค่ะ พระพุทธรูป เพิ่นว่าของวันเสาร์ค่ะ ของวันเสาร์นะคะ พอดีแฟนก็เกิดวันเสาร์พอดีเนาะ แอดก็อุ้มปั๊บโลดนะคะ นาคปกนี่วันเสาร์บ่นะคะ อันนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าแอดก็ ห่วย คลับคล้ายคลับคลา เพิ่นว่าอันพระนาคปก เพิ่นว่าพระนาคปก พระนาคปกนะคะ ในฝันนะคะ คลับคล้ายคลับคลาว่าเขาบอกประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ข้อยฮู้แต่ว่า 618 นี่แหละ โอ้ อันนี้ได้ยินชัดเจนเลยนะคะ 618 จักหวยใดบาด แอดก็สิไปหาหยิบจับไว้อยู่เด้ 618 เนาะ เพิ่นว่าแนวนี้ล่ะค่ะ โอ้ย จักไทยจักอันเพื่อนบ้านแล้ว แอดก็จะเอาไปเพื่อนบ้านก่อนแล้วค่ะ <laughs> แอดก็จะเอาไปเพื่อนบ้านก่อนแล้วค่ะนะคะ โอ้ ถ้ามา 618 อีหลีนี่ ตามรัฐบาลไทยงวดก่อนนี่บ่มาเนาะ ย้อนแอดไปนำเพิ่นหั้นล่ะค่ะ 618 เพิ่นว่า โอ้ย แอดก็อุ้มปั๊บโลดค่ะ ในฝันนะคะ แอดก็อุ้มปั๊บเลยค่ะ ไม่รู้ว่าได้จ่ายเงินอะไรเขาไหมนะคะ รู้แค่ว่าบอกว่า 618 แล้วก็อุ้มเอาพระเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูมาลุ้นกันนะคะ ทุกคนนะคะ 32 อ่ะ 2 จะมาอีกแล้วนะคะ 23 28 นะคะ ถ้าไป 23 ต้องติด 28 ไว้นะคะ แอดตายเพราะ 23 กับ 28 นี่หลายรอบนะคะ ทุกคน ชอบไป 23 เลขรถตัวเองนะคะ ติดไว้ตลอดนะคะ แต่ว่าบางทีก็อาจจะมา 28 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะ มาได้หมดนะคะ ทุกคนนะคะ แปลงเอาแล้วค่ะ วิชามารเฮา เอาละ 5 อีสวยอยู่ไสบัดนี้ เอาไสละ 5 อีสวยเฮ้ย ห่วย 218 ก็สวยเด้นี่ค่ะ ทุกคนนะคะ เลข 3 กับเลข 8 ตัวเดียวกันเนี่ย โบราณเพิ่นว่าค่ะ เลข 3 กับเลข ฮะ โอ้ เลขคือต่ำแท้ อย่าว่า 123 เลยค่ะนี่ เอาโตไผโตมันแล้วค่ะมื้อนี้ นั่นแล้ว แอดฝันว่าแอดได้อุ้มเอาพระนี่ล่ะค่ะ อู้ แอดก็จำได้ค่ะ ตื่นขึ้นมานี่เขียนไว้ก่อนเลยนะคะ เขียนไว้ก่อนเลยอย่างแรกนะคะ อย่างแรกแอดเขียนเลขฝันไว้ก่อน 618 นะคะ อุ้มพระ พระนาคปก แม่นล่ะ เอา 123 ป๊าด เลขเรียงเลยค่ะทุกคน เอา 123 นี่ชนหลักร้อยนะคะ เอา บ่แม่นหลักร้อยสิเข้าแล้วบ่ค่ะ เอาหลักร้อย 123 นี่ชนเลยนะคะทุกคนนะคะ แต่แอดตัด 901 แม่นบ่ ชน 1 ได้นี่หลักร้อย เอา 123 นี่ชนตัวหลังเลยเด้ โอ้ย บ่แม่นสิมาแล้วบ่ค่ะ ต่ำก็ต่ำให้สุดเลยบ่ ว้าย คือเป็นตาย้านแท้ 2 มาอีกแล้วบ่จ้า โอ้ย เจ้าที่เอาดีๆ เด้อมื้อนี้ เก่งคักๆ เด้อจ้ามื้อนี้ ว้าย มาจากลอยกระทงแล้ว งวดก่อนนี่เอฟซีให้อภัยอยู่ดอก เอา ใครชอบ 723 123 บ่ค่ะ 128 โอ้ แปลได้หลายค่ะ <laughs> 128 023 นะคะ โอ้ แปลได้กระดักกระดอกระเดียแท้บัดนี้ เอา 723 ก็สวยด้วยนี่ค่ะทุกคนนะคะ 1 กับ 7 ตัวเดียวกันเนาะ โบราณเพิ่นว่า โอ้ย แปลงกันเอาเด้อบาดนี้ <laughs> 1 กับ 3 นี่แปลงได้เยอะนะคะทุกคน โอ้ย ให้แอดแปลง แอดก็แปลงได้ทุด โอ้ เลขคือต่ำแท้ แม่นอยู่บ่เนาะเจ้าที่ โอ้ ช่วงนี้เลขก็เดินต่ำนะคะ ต่ำประกบสูงนะคะ เอา 12 นี่ชนเลขตารางกำลังวันแล้วนะคะ โอ้ย 5 อีสอยอยู่ไสเนาะบาด 5 อีสอยคือบ่มีทุกคน เป็นตะคืออยู่บ่ 5 เรียงเลยนะคะทุกคน 123 นะคะ 123 128 723 728 บ่แปลงเอาค่ะทุกคน แล้วแต่นะคะ วิชานะคะ วิชาส่วนตัวนะคะ ของใครของมันนะคะ แปลงเอานะคะ ถ้าใครชอบเลขธูปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ โอ้ย ลูกขอในเด้อ มา 23 ก็ดีเด้อค่ะมื้อนี้ สิมาตัวใดก็มา โอ้ แต่ว่าเลขธูปนี่ที่หนึ่งในใจเลยนะคะ มาบ่มาบ่ฮู้เนาะ อัดไว้ก่อนค่ะ โอ้ย มาชนเลขรถพอดีค่ะ 23 นี่แล้วฝันว่าได้พระ บ่แม่นแอดสิรวยแล้วบ่ ฝันว่าได้พระ ฝันว่าได้พระค่ะ ได้อุ้มพระ ได้อุ้มพระนะคะ อุ้มเอาเลยแล้วเพิ่นให้เนาะ เป็นผู้ชายค่ะ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายค่ะ แอดก็อุ้มฟึบโลดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ มีโชคมีชัยกันนะคะ ไปตัวไหน ไปสูตรไหนนะคะ ก็ขอให้ได้ ขอให้โดนกันเด้อทุกคนเด้อ โชคดีกันทุกท่านนะคะ มาติดตามช่องนี้นะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขออวยพรอวยชัยให้ FC โชคดีนะคะ สวัสดีจ้า